ข้อความต่างมิติ จากสหพันธ์กาแล็กติกฝ่ายแสงที่เป็นที่รวบรวมของดวงดาวต่างดาวมากมายที่มารวมกันเป็นสมาพันธ์เพื่อลงมาจุติบนโลกนะคะ เพื่อช่วยเหลือมนุษย์กัน มาเริ่มจากแม่ไกอาหรือพระแม่ธรณีของเรานะคะ พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยหลายมิติ ท่านที่รักทั้งหลาย เมล็ดพันธุ์ดาวหรือเหล่า Star Seed และเหล่าคนทำงานแสง Light Workers ที่สวยงามทุกท่านที่จุติลงมาบนโลกใบนี้ ในเวลานี้เพื่อปลุกร่างแสงของคุณและช่วยให้ดาวเคราะห์ ขึ้นจากการสั่นสะเทือนที่ต่ำลง เพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติให้เป็นอิสระจากการครอบงำของพลังมืดที่ยึดดาวเคราะห์ดวงนี้ไว้ เราขอวิงวอนอีกครั้งให้คุณเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนบุคคลของคุณ และส่งข้อความนี้ไปยังทุกคนที่ต้องการ นี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะปลดปล่อยมนุษยชาติทั้งหมด และโลกที่สวยงามใบนี้จากการเป็นทาสและความมืดทุกรูปแบบ ในฐานะ Star Seeds และคนทำงานแสง Light Workers คุณได้มายังโลกเพื่อร่วมกันสร้างวิถีชีวิตใหม่คุณได้ตัดสินใจในฐานะจิตวิญญาณของกลุ่ม ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นเพื่อนำความรักและความสงบสุขกลับมาสู่โลกใบนี้ นี่ไม่ใช่งานง่าย เพราะคุณจะถูกต่อต้านจากความมืดมนของโครงสร้างสังคมปัจจุบัน การเป็น Star Seed และคนทำงานแสง Light Workers มักรู้สึกเหมือนอยู่ในต่างประเทศ คุณไม่เหมาะกับทุกที่ คุณรู้สึกแตกต่างและโดดเดี่ยว คุณอาจสงสัยว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้หรือไม่ คุณอยู่ที่นี่หรือไม่ จุดประสงค์ของคุณคืออะไร และทำไมคุณถึงถูกพามาที่นี่ Star Seed หลายคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้มาจากที่นี่ หรือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน แต่พวกเขายังคงอยู่บนโลกเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ เพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนของไกอาและมนุษยชาติเมื่อเราย้ายเข้าสู่โลกใหม่ ขณะนี้ดาวเคราะห์โลกอยู่ในสภาวะวิกฤตร้ายแรง ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของคน เช่นตัวคุณเอง คือตอนนี้คุณต้องดำเนินการเพื่อยกเลิกสิ่งที่ได้ทำไป เพื่อรบกวนบรรยากาศทางจิตวิญญาณของโลก พลังแห่งความมืดกำลังกระตุ้นให้ชาวโลกละทิ้งความเชื่อของตนและกลับสู่ห้วงนิทรา พวกเขาต้องการให้คุณลืมความเจ็บปวดที่พวกเขาก่อขึ้นบนโลก และความทุกข์ทรมานของคนนับล้าน พวกเขาต้องการให้คุณลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พวกเขาต้องการให้คุณหูหนวก พวกเขาต้องการให้เราปิดกั้นข้อความทางวิญญาณของเรา ในการทำเช่นนี้ พวกเขาใช้ข้อความวิทยุ ข้อความโทรทัศน์ ข้อความออนไลน์ ข้อความมือถือ พวกเขาต้องการใช้พลังงานของคุณ และใช้มันไม่เพียงเพื่อเลี้ยงตัวเอง แต่เพื่อทำลายโลกด้วย การไหลเวียนของพลังงานดิบถูกแย่งชิง โดยพลังมืด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มองไม่เห็น การไหลของพลังงานนี้ควรให้การดูแลสุขภาพฟรี บ้านที่สวยงามน่าอยู่ อาหารที่จำเป็น ความสุข และความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้คนในโลกนี้ แต่กระแสพลังงานนี้ถูกชักใยไปสู่การลงทุนทางการเงิน ซึ่งส่งผลให้บุคคลบางคนร่ำรวยมหาศาล คุณเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง ถึงเวลาที่ต้องถอดหน้ากากและเข้าสู่ธุรกิจ เพื่อนำไปสู่ยุคทองบนโลกใบนี้ ถึงเวลาทวงคืนอำนาจ เราไม่สามารถปล่อยให้พลังมืดเหล่านี้ควบคุมมนุษยชาติ และที่สำคัญกว่านั้น คือจิตสำนึกร่วมกันบนโลกใบนี้ มนุษยชาติกำลังเข้าสู่ช่วงใหม่ของการดำรงอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ มนุษย์ที่ไม่มีวิญญาณจะถูกพรากไปจากโลก ถูกต้องทุกคนที่ไม่มีจิตวิญญาณจะถูกลบออกหรือชำระล้าง อย่างที่หลายคนชอบพูดกัน อย่าตำหนิผู้ที่ทำการชำระล้าง เพราะพวกเขาปฏิบัติตามแนวทางเดียวที่เปิดกว้างสำหรับพวกเขา และพวกเขาทำเพราะความจำเป็น ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะเดินไปตามเส้นทางอื่น และพัฒนาไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณสามารถผ่านพอร์ทัลที่เปิดอยู่ตรงหน้าคุณได้ โลกไกอายังมีชีวิตอยู่และถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นดาวเคราะห์ที่พุ่งสูงขึ้น อนุญาตให้เพิ่มความถี่แสงได้ แต่ห้ามใช้ความถี่ต่ำ ความถี่ต่ำเหล่านี้มีไว้เพื่อแปลงเป็นความถี่ที่สูงขึ้น โลกไกอากำลังกลายร่างเป็นร่างที่เบาบางของเธอ และลอยขึ้นโดยไม่ทำลายทุกชีวิต บนพื้นผิวรวมถึงมนุษย์ด้วย ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การปรากฏตัวของเราเมล็ดพันธุ์ดาวหรือ Star Seeds และคนทำงานส่องแสง Light Workers บนโลกกำลังเตรียมโลกไกอาสำหรับกระบวนทัศน์ใหม่ของการติดต่อกับสิ่งมีชีวิต ที่ไม่ใช่ร่างกาย และการยอมรับรูปแบบชีวิตนอกโลก โลกไกอาจะถูกล้างและอัปเกรดเป็นดาวเคราะห์ห้ามิติ และกลายเป็นศูนย์กลางแสงสำหรับส่วนนี้ของกาแล็กซี่ สิ่งนี้ได้เพิ่มความถี่และอัตราการสั่นสะเทือนของเธอเกือบ หนึ่งพัน เท่า เมื่อเทียบ กันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอพัฒนาสู่ระดับใหม่ของการดำรงอยู่และหน้าที่ของเธอ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตรงกลาง ทอดสมออยู่ในโลกไกอาและเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม โลกไกอา พร้อมแล้วสำหรับการอยู่อาศัยหลายมิติ ต่อมานะคะก็เป็นข้อความของสภาอาร์คทูเรียน ที่ซึ่งเราซ่อนพลังงานไว้มากมาย มิติที่เก้า สภาอาร์คทูเรียน The Nine D Arcturian Council ถ่ายทอดโดยคุณแดเนียลสแกนตันนะคะ ก็เป็นสมาชิกของสภากาแล็กติกเช่นกัน เขาก็มาทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราคือผู้นำพลังงานต่างๆมากมายมาสู่โลกมนุษยชาติ และเราเห็นว่าพลังงานเหล่านี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร รวมทั้งพืชสัตว์และแร่ธาตุ เราสังเกตเห็นว่าอาณาจักรเหล่านั้นสามารถจัดการอะไรได้ก่อน เนื่องจากพวกเขาเป็นรากฐานของชีวิตมนุษย์ และเราต้องการให้คุณเห็นพวกเขาเช่นกัน เราขอแนะนำให้คุณทำเช่นนี้ เพราะเมื่อคุณเชื่อมต่อกับแม่ธรณี แม่ธรรมชาติ และอาณาจักรสัตว์ คุณกำลังเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่ทำให้คุณมั่นคง คุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังงานที่รับผิดชอบต่อชีวิตบนโลก และเมื่อคุณแสดงความกตัญญูต่อพวกเขา คุณก็จะเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณยังสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานที่เราได้ใส่เข้าไปในรูปแบบชีวิตเหล่านี้ คุณจะได้รับประโยชน์จากการยึด ที่พวกเขาทำเมื่อคุณไม่พร้อมที่จะเป็นผู้ยึด และอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้ว ยังมีบางครั้งเราต้องทดสอบสิ่งที่เรากำลังนำเสนอ เพื่อดูว่า มันสามารถหลอมรวมในสภาพแวดล้อมของโลกมิติที่สี่ได้อย่างไร เราต้องการให้คุณรับรู้ถึงความเชื่อมโยงของคุณกับทุกสิ่ง เพราะนั่นจะเป็นก้าวเป็นก้าวสำคัญให้คุณตระหนักถึงความเชื่อมโยงของคุณกับมนุษย์ทุกคน และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั่วทั้งจักรวาลที่สวยงามแห่งนี้ของเรา เรารู้ว่าความเห็นอกเห็นใจเป็นกุญแจสำคัญบนโลก และถ้าคุณสามารถตระหนักได้ว่าไม่มีการแบ่งแยกระหว่างคุณกับใครหรือสิ่งใดอย่างแท้จริง คุณจะสามารถนำมนุษยชาติไปสู่ระดับถัดไปของจิตสำนึก และด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตและส่วนรวมจากผู้อื่น ระบบดาวและมิติรับประกันความสำเร็จของคุณ สิ่งหนึ่งที่เราแนะนำให้คุณจ้างที่นั่นบนโลกก็คือการดูแลสวนของคุณเอง ทันทีที่คุณเห็นใครบางคนภายนอก คุณเป็นภัยคุกคาม ทันทีที่คุณให้ความคิดว่าคุณเป็นเหยื่อ คุณจะตั้งรับทันที และเมื่อคุณเป็นฝ่ายตั้งรับ คุณจะไม่ได้เชื่อมโยงกับสรรพสัตว์และสรรพชีวิต คุณจะยิ่งห่างไกลจากแหล่งที่มาหรือพระผู้สร้างซอสเมื่อคุณทำสิ่งนี้ เพราะแหล่งที่มาซอสไม่เคยแยกจากกัน แหล่งที่มาผสานรวมอยู่เสมอ พยายามนำการสร้างสรรค์ทั้งหมดกลับบ้านเสมอ ดังนั้น เมื่อคุณรู้สึกถูกกระตุ้นโดยสิ่งที่คนอื่นทำกำลังทำหรือพูด หรือโดยสิ่งที่คุณคิดว่าบางคนหรือบางกลุ่มกำลังทำ คุณต้องมองตัวเองถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่คุณรู้สึก และคุณต้องรู้สึกถึงความรู้สึกนั้น คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อหยุดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกตัวคุณ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบ และกลมกลืนภายในร่างกายและจิตใจของคุณเอง คุณอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างพลังงานและอารมณ์ของคุณเอง และคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เมื่อคุณต้องต่อสู้กับศัตรูทั้งในประเทศและต่างประเทศ มันไม่ทำงานอย่างนั้น มันไม่ได้ผลสำหรับใครหรือสังคมใดๆในประวัติศาสตร์ของจักรวาล คุณอยู่ที่นั่นเพื่อรวมเป็นหนึ่งและรวมเป็นหนึ่งด้วยความรัก และคุณสามารถเริ่มต้นด้วยความรักที่อยู่รอบตัวคุณ ที่เราซ่อนไว้อย่างแท้จริงภายใต้หินทุกก้อน กรวดทุกเม็ด ทรายทุกเม็ด เศษดินทุกก้อน เราขอแนะนำให้คุณทำเช่นนี้บ่อยๆ แต่เราจะทำซ้ำอีกครั้ง ปิดอุปกรณ์ของคุณและออกไปข้างนอก เชื่อมต่อกับแม่แม่ธรรมชาติและแม่ธรณี เชื่อมต่อกับเพื่อนสัตว์ของคุณ และเข้าไปข้างในเพื่อค้นหาสิ่งที่คุณต้องการสัมผัสภายนอกตัวคุณ เพราะโลกภายนอกจะสะท้อนถึงอาณาจักรภายในของคุณเสมอ และเพราะท้ายที่สุดแล้ว คุณเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของคุณ พวกเราคือสภาอาร์คทูเลียน เราดีใจที่ได้รู้จักกับคุณ ต่อมาก็จากนะคะ สภาเพอาเดียน หรือว่าเรียกว่าชาวดาวลูกไก่นะคะ ก็เป็นสมาชิกของสหพันธ์กาแล็กติกด้วยเช่นกัน ของฝ่ายแสง เขาก็บอกว่าสภาอาเดียน เพอาเดียน Council เนี่ยมีความยินดีที่จะแบ่งปันมุมมองของเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้กับคุณอีกครั้ง จิตสำนึกร่วมของมนุษยชาติกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และความเชื่อมโยงของแต่ละบุคคลกับจิตสำนึกนั้นก็ชัดเจนมากขึ้นทุกวันที่ผ่านไป เราทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณ และด้วยการช่วยคุณเรากำลังช่วยตัวเอง มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของอิทธิพลของเราที่มีต่อโลกใบนี้ เหตุผลที่เรามาที่นี่ เหตุผลที่เรามาเพื่อช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้และในขณะเดียวกัน เรามาที่นี่เพื่อแสดงเส้นทางที่เราเดินได้ เดินทางได้ ขึ้นได้ และขึ้นไปสู่อะไร สู่ตัวตนในมิติที่สูงขึ้น สู่ความจริงว่าเราเป็นใคร เราเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่ติดต่อกับมนุษยชาติมานับพันปี เรามีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมกับคุณ เดิมทีเราถูกมองว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว และแท้จริงแล้วเราเป็นเช่นนั้น ทุกวันนี้เราถือว่าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ก้าวหน้าที่สุดในจักรวาล เราบุกเบิกการเดินทางในอวกาศ และพวกเราหลายคนกลับมายังโลกแล้ว ตอนนี้เราใช้ชีวิตทำงาน และเล่นในความเป็นจริงนี้ และเราอยากจะแบ่งปันความรู้บางอย่างที่เราได้รับจากการใช้ชีวิตบนโลกหลายปีกับคุณ คุณจะรับรู้ถึงอวตารของโลก เพอาเดียน ด้วยความสง่างามและความงามของเรา เราสูงมาก ใบหน้ายาวและดวงตากลมโต รูปอัลมอนด์ พวกเราส่วนใหญ่มีรูปร่างผอมบาง ผมของเรามักจะยาวตรงและสลวย ดวงตาและแก้มของเรามีสีชมพูมาก เราสง่างามสุดจะพรรณนา เราเป็นที่รู้จักในฐานะปรมาจารย์ในศาสตร์มากมาย รวมถึงการแพทย์ โหราศาสตร์ การบำบัดด้วยคริสตัล สถาปัตยกรรม และเทคโนโลยี เราสามารถอ่านออร่าของบุคคลและคุ้นเคยกับรูปแบบพลังงาน เราเป็นพี่น้องของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อทักทายคุณ อาแขนต้อนรับคุณ ทักทายคุณด้วยความรัก ทักทายคุณด้วยความยินดี ทักทายคุณด้วยความสงสาร ความเข้าใจ และความปรารถนาที่จะช่วยคุณ และแสดงวิธีขึ้น โลกกำลังเข้าสู่อีกชั้นของวิวัฒนาการ ซึ่งคุณจะเชื่อมโยงโดยตรงกับอีกคนหนึ่ง และกับดาวเคราะห์มากขึ้น และเป็นผลให้เชื่อมโยงโดยตรงกับชาวเพอาเดียนส์ และอารยธรรมดวงดาวอื่นๆมากขึ้น เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง เราต้องการคุณ เราต้องการให้คุณกำจัดความโกรธ ความเกลียดชัง ความขุ่นเคืองใจ และความปรารถนาที่จะตอบโต้ผู้อื่น เราต้องการให้คุณช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าร่วมโลกนี้ครั้งแรกเมื่อนานมาแล้ว ความประทับใจแรกของเราคือมนุษย์จะไม่มีวิวัฒนาการ เห็นได้ชัดว่ามุมมองนั้นไม่ถูกต้อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราได้เห็นมนุษย์วิวัฒนาการไปมาก และตอนนี้เป็นที่ชัดเจนสำหรับเรา แล้วว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยศักยภาพที่ยังไม่ได้ใช้ ด้วยความเฉลียวฉลาด และความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ที่ล้ำหน้า แต่คุณไม่ได้ตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ คุณยังไม่ได้สร้างวัยทองของคุณ วัยทองของคุณกำลังรอคุณอยู่ มันอยู่ที่นี่แล้ว และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณสร้างยุคทองของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าจักรวาลเสนออะไรให้คุณ และช่วยคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ความปรารถนาเพียงประการเดียวของเราคือ ให้คุณค้นพบเส้นทาง เป้าหมาย และเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เพื่อที่จะเป็นดาวดวงที่แท้จริง นี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ย่อมได้รับผลบุญมหาศาล เราให้ข้อมูลเชิงลึกนี้เป็นมุมมองไม่ใช่คำแนะนำ แต่ละคนเป็นนายแห่งโชคชะตาของเขาหรือเธอ ความสามารถของคุณในการทำเช่นนี้ จะขึ้นอยู่กับความเต็มใจที่จะเสียสละที่จำเป็นและความเต็มใจที่จะให้บริการผู้อื่น ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าในขณะที่โลกยังคงวิวัฒนาการและขึ้นสู่สวรรค์ ในที่สุดคุณจะต้องรับผิดชอบ ต่อวิวัฒนาการและการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเอง นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุข เป็นช่วงเวลาแห่งความรัก เราชอบที่จะเล่นและหัวเราะกับคุณ เรารักคุณและหวังดีกับคุณ เรายินดีต้อนรับ มนุษย์ทุกคนสู่มิติที่ห้าดาวเคราะห์โลก พวกเราคือชาวเพอาเดียน นามัสเต เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮอโรราเร Ambassador เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก ก็ขอขอบคุณนะคะ สภาอาร์คทูเรียน ชาวเพอาเดียน แล้วก็ Starseed Lightworker ทุกท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกของสมาพันธ์กาแล็กติก ซึ่งเป็นสมาชิกที่ใหญ่มากมีหลายเผ่าพันธุ์มารวมตัวกันเพื่อลงมาช่วยเหลือมนุษย์โลกของเราให้ตื่นขึ้นสู่มิติห้านะคะ แล้วก็ขอบคุณ Boost Day นะคะ ที่ให้การแปลเป็นภาษาไทย ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขเข้าสู่มิติห้าในเร็ววันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดี